กรรชัยหลุดชื่อเนื้อคู่แอฟ ทักษอรหลังหมอช้างทายปีหน้ามาแน่ ทำเอาคุณแม่คนสวยแอฟ ทักษอรถึงกับลงคลิปเป็นหลักฐานเลยทีเดียวค่ะ หลังจากโดนหมอช้างทศพร หมอดูชื่อดังทักในรายการ3 แซ่บถึงเนื้อคู่ว่าปีหน้ามาแน่ แถมยังบอกถึงสเปคว่าราหูคือความแตกต่างอายุต่างกันเยอะเชื้อชาติศาสนาต่างกัน อาจจะได้ของอิมพอร์ต ซึ่งงานนี้พิธีกรร่วมอย่างหนุ่ม กรรชัยนั้นก็ได้ร้องอุ๊ย ก่อนจะพูดชื่อมาว่า กงยู โดนใจสาวแอฟจังๆรีบถามหมอช้างเลยว่าได้ไหมคะ ซึ่งหมอช้างก็บอกว่าอาจจะกงอื่นได้ ด้านหนุ่ม กรรชัยนั้นแซวต่อทันทีว่า หรือจะเอากูยง
นะครับเชื้อชาติศาสนาต่างกัน
โดยสาวแอฟยังแคปชั่นไว้ด้วยว่าลงไว้เป็นหลักฐานแต่
อาจจะได้ของ import อะไรแบบเนี้ยกงยูกงยูกงยู
กงอื่นไม่รับได้ไหมคะ ซึ่งก็ทำเอาแฟนๆฮากากเข้ามาแซวกันรัวๆเลยล่ะค่ะพร้อมประกาศท้าถ้าเนื้อคู่ของแม่เป็นกงยูจริงๆ
กงยูอาจจะกงอื่นได้ หรือจะเอากูยง
แม่คงจะต้องสู้รบปรบมือแย่งชิงกับสาวๆเหนื่อยแน่นอน และที่สำคัญอาจจะต้องรอคิวยาวมากจริงๆ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ